สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุยเอา เนื้อสับผัดพริกแกงมาฝากนะคะ ผัดพริกแกงหรือว่า แกงคั่วเนื้อสับประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำ ผัดเผ็ด เนื้อสับนะคะทุกคน ก็จะมีเนื้อสับนะคะไปซื้อเนื้อสับมาเป็นแบบที่นี่เขาเรียกว่า ทาทานะมาสำหรับ ทาน กินดิบนะคะปุยก็ เออว่าลองซื้อมาใช้ดูนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ มีกะทิค่ะ แล้วก็ใบยี่หร่ากับใบ อันนี้ก็โหระพาฝรั่งนี่ค่ะ พริกนะคะ พริกแดงซอยนะคะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ น้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ปุ้ยก็จะใส่ กะทิลงไปนะคะทุกคน นิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะ เอาพริกแกงลงไปผัดนะคะ ผัด ได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวปุ้ยก็จะใส่ เนื้อสับลงไปเลยนะคะทุกคน พอเนื้อสับใส่ไปเราก็จะยีนะคะทุกคน ให้ เนื้อเขา แตกออกนะคะทุกคน ปุ้ยก็จะเพิ่มกะทิลงไปหน่อยนึงนะคะ รู้สึกจะแห้งนะคะขอเติมน้ำลงไปนิดนึงแล้วกัน เพื่อไม่ให้ แห้งนะคะทุกคน เราก็จะแยกเนื้อนะคะ แล้วปุยก็จะเติม น้ำมันหอยลงไปนิดนึงค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสค่ะทุกคน ใส่อย่างละนิดนะคะ เพราะว่า เอ่อ อาจจะ เค็มเพราะพริกแกงนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวรอผัดเนื้อสุกแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อนๆคะนี่ค่ะ ผัดเนื้อได้ที่แล้วนะคะ มาชิมรสชาติกัน โอเคแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่ ต้นหอม ซอยนะคะลงไป พริก ลงไปนะคะ ผัด คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน หอมมาก แล้วปุ้ยก็จะใส่นี่ค่ะ ใบยี่หร่ากับ โหระพาฝรั่งลงไปนะคะ ก็เป็นอันว่า เสร็จแล้วเรียบร้อยหอมมากค่ะทุกคน นี่ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหม โอ้หอมค่ะ หอมใบยี่หร่า เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ทุกคนพร้อมเสิร์ฟนะคะกับข้าวสวยร้อนๆน่ากินมากค่ะสำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน